มึงมาดิมึง
มึงมา
มึงมึงมึงโดน
กูอยู่ในโรงเรียนเลย
มึงโดนตีมาเพื่อน
รออะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปปลุกระดมพลโรงเรียนเราเว้ย
ไอ้ไอ้แก่สนิกอยู่ไหน
บอกว่าโรงเรียนน้ำตาล ฮะ
ไอ้แก่สนิกฟาร์มไอ้เหี้ยเนี่ยเงียบเงียบอย่างนี้นี่ฟาร์ม
ยังน้ำฟาร์มแฟมอยู่ป่ะน่ะ
รออะไรอ่ะ
รออะไรอ่ะ ไอ้ที่นี่เงียบฟาร์มแฟมแต่ตอนเช้าละ
รออะไรอ่ะ
ทำแต่ทรงไอ้เหี้ย
อืมมีแต่ทรง
มีแต่ทรงไอ้สัตว์
แต่ตัวเองฟาร์มนี่ก็ไม่เอา
เออเพื่อนมึงโดนด่ามึงยอมเหรอวะ
เออจริง
ฮะ ไหนเพื่อน
มันลุมกูนะเว้ย
กูมารับมึงแล้วเพื่อนอยู่ไหน
มึงไม่มาช่วยกู
กูมารับมึงแล้วเพื่อนโอ้แหลกแหลกแหลก
กูออกมาแล้วกูออกมาแล้วตัวกูใสแจ๋ว
ไหนอะกูอยู่หน้าวิไลเลยเพื่อน
เนี่ยเนี่ยกู
นั่นมึงเหรอ
ตัวแรงเนี่ยเออ
แล้วเอ้ยส่งกูเก็บรถหน่อยดิ
เข้าซอยมาเข้าซอยมา
ส่งกูเก็บรถหน่อยเก็บรถตรงไหนอะ
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
เก็บดีรออะไรอะ
เข้าซอยมา
ไม่เอาไม่ควรเก็บรถ
เร็วเร็วเดี๋ยวกูล่อเข้าซอยให้ยังไงก็ไม่ไหวเราหรอก
ฮะ
ยังไงมันก็ไม่ไหวเราหรอก
มึงมีสองคนเนี่ยเดี๋ยวเราก็ซอย
เออ
โอ้ย ไอ้โรงเรียนเขียวชนกูไอ้สัตว์
ไอ้บีทไปไหนวะไอ้บีทมือปืนกูไปไหนวะ
เฮ้ยโรงเรียนเขียวมาเพื่อนเฮ้ยโรงเรียนเทามาเทามาไอ้สัตว์
มันตีกันตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยโรงเรียนพวกเหี้ยเนี่ย
มึงอยู่ไหนอ่ะมันรับกูดิ
กูอยู่ในซอยเนี่ย
ซอยไหนวะ
ซอยข้างโรงเรียนซอยหน้าโรงเรียน
เนี่ยกูก็อยู่ในซอยเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ย
ซอยร้านเจ๊ติ๋มอะซอยร้านเจ๊ติ๋มไก่ย่าง
อ๋อไงจะเห็นละ
เออ
เออกูเราเอาตัวหลุดป่ะ
รออะไรอ่ะ
ตอนอะไรไอ้มีสองคนนี่เฮีย
มึงใส่ช็อปแล้ววิ่งเข้าซอยมาเร็วเชื่อกู
ไหนกูอยู่หลังมึงเนี่ย
เดี๋ยวกูล่อให้ก็ได้มึงอยู่ตรงนี้แหละ
เออเดี๋ยวกูใส่เกาะรอก่อนเพื่อน โอ้โหสภาพกูไอ้สัตว์
มึงไหวแน่นะ
เออเราสองคนไอ้เฮียเราจะไปกลัวเฮียอะไร
มึงบ มึงบัฟมันด้วยนะมึงบัฟมันด้วยนะ
เออไอ้สัตว์ กูแอบอยู่เพื่อน มึงอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างๆเลยเลยกูรอมันออกมาอยู่
มุมร้อยตรงไหนวะ อ๋อมุมร้อยตรงนี้กูรู้ละกูรู้ละกูรู้อยู่กูรู้กูพอรู้อยู่
ไม่รู้ อยู่ตรงไหน
หันหน้าไปทางเนี่ยวิไลมันอะ
มั่ว
อ่ะมึงอย่าเถียงดิเฮ้ยมีปูนตรงนี้เพื่อนจกปูนไหม
ออกมาแล้ว แน่จีชิกับมาเลย ชิปจีเน่นี่กูหายใส่แล้วไอ้เหี้ย
เออ คิม เอาวันนี้วันนี้บัฟวันนี้
เอ้ย ชี้ไปเรื่อยเดี๋ยวนิ้วขาดหรอกไอ้น้อง
เออ
ไอ้น้องอยากมือขาดเลยน้องอยากมือขาดก็ขึ้นมาชิงอุ้ย
คิงมึงมาเจ็ดเด็ด โอ้ยมายิง
ชี้เอวจีหาโอ้ย
โอ้ยมายิง
ชี้ห้ามยิงอ่ะไอ้เนี่ยจีอ่ะ ไอ้จีชิมาเดียวอะฮะ
เฮ้ยมันขึ้นมาเฮ้ยเพื่อนเออขึ้นมาเนี่ยโอ้ย
ชี้ห้ามยิง เอ อ
เฮ้ยมันอ้อมมามันอ้อมมาตัวดึง
เออว่าเออมันยิงฮะมันยิงฮะโอ้ย
มันอ้อมมาตัวดึง
ชี้ ยิงหาหายแล้วเหลือ
เออ อุ้ยมาโดน
โดนอยู่เอ็ม
ว้าย ไอ้เหี้ยเยอะไอ้ซิก้า
โอ้ยกูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง
นัว กูนัวจัดอ้อ
เออ ยิง
อ้อแล้วกูนัวจัด
แบบไม่ได้ลุกอ่ะ
กูวิ่งมาอยู่เพื่อน กูรอมันอยู่กูรอมันอยู่กูรอมันอยู่ มาดิตายหนึ่งโอ้ยไม่ตายเฮีย
รอแล้วเพื่อน
ไอ้เฮียกูตายสัตว์
เกมไอ้โง่
ไอ้เฮียกูบอกปล่อยขี้ขวาไอ้เฮีย
พี่ปล่อยฮาไป เดี๋ยวฮามาเอาชิงเดี๋ยวฮามาเอา เดี๋ยวฮาเอาคิงชิงมาแล้ว อย่าเฮ้ยห้าไอ้หยังตายไปตายไปกี่คน
หา หามาได้บับเลยเฮีย
มึงสิบตัวห้าไอ้หยัง
หามาได้บับเลยอ่ะเฮ้ยโรงเรียนดำมาโรงเรียนดำมา
ชิมาแล้ว ชิมาแล้ว ชิมาจีเจอ
ท็อปรอไว้ท็อป
จี
ท็อปรอไว้คิดมาชุบหา
ชินาจีชิมาแล้วนาจีชิมาแล้ว ชิมาแล้วชิจิเนตชิมาแล้วตัวมา ไอ้กระจอก
เฮ้ยมีอะไรดำมามาท็อป
ตัวมาไอ้ของ มาแล้ว
คิดมาชุบหาเข้าใจเข้าใจคิดมาชุบหามันจะไม่ใครมีใครมีใครเพื่อนโอ้มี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 ตะโกนกี่เป็นสี่ห้าคนวะ เฮ้ยมันตีกันมันตีกันมันตีกัน เออ
ที่ไหนวะ
หนังขี้อ่ะ ขี่มาต้องมาขี่มาต้องมาอยู่นักไอ้เหี้ย
โดนดักโดนดักไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโคตรโคตรแบบจุกอ่ะ
ชิงออกมาแน่ยิงออกมาเลย
เหี้ยกูไม่ได้ทำอะไรเลยเหี้ยกูโดนอีโมไอ้สัตว์
ล่วงหนึ่ง
เย้โลกหนึ่งว่ะ
ล่วงสอง
โลกสองว่ะ ไอ้เหี้ยมันมันมันรออกันหน้าวิไลกันนะเห็นไหมน่ะ อุ้ยตกใจหน้าตัวเองไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันล่วงสองเพื่อนมันล่วงสอง
เฮ้ยขึ้นมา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 ช่วยมาได้ขึ้นมาช่วยมาได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออขึ้นมาช่วยมาขึ้นมาช่วยมาขึ้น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 มาช่วยมา
ราชเป
มันไม่มันตีขี้มาตายแล้ว
ยาชาเป
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ชินามาโต
เอ้ยเอ้ยมันพูดมันมันกัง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  เออ
ปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู
เออเอาแล้ว เอาเพื่อนเอามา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 
เฮียเนี่ย ไม่ไหวกูหรอก
เรียกแบบกองโจรเราอะไอ้เหี้ย เฮ้ยมันวอห้องเปื่อนมันวอห้องเปื่อนเว้ย
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วข้างหลังข้างหลังมา ข้างหลังมา
ลงมาดิลงมาให้กูแก้ดิ
โอ้ย
เย้เย้เย้อยากแก้กูเฉย
โอ้ย
เกิน
อยากแก้กูเฉย
อยากแก้อยากแก้มันอยากแก้มันอยากแก้เพื่อน โอ้ยกูโดนสองเพื่อนโอ้ย
มึงก็ตึงเกินไอ้เหี้ย
มึงก็
โอ้ย
มึง
โอ้ย
เหี้ยหรอ
เฮ้ยมัน
เฮ้ยมึงตายเหรอ
เหี้ย
ตายเหรอ
อะไร
ไอ้
มิสเตอร์พอเอ้ยยังยังยัง
จุกพี่อะไรไอ้สัตว์เฮีย
มึงกดมึงกดมึงกดชุบแล้วกดสเปคบาร์เชื่อกู
โอ้กูตายเลยไอ้สัตว์เฮีย
เฮ้ยมันจะฟื้นอีกแล้วดูดีดูดีดูดี
มึงโดนบัฟเลย
ไม่ฟื้นอีกแสดงว่าภาพบั๊กออก
โดนบัฟกูพับจอ
โมมันไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เออแต่กูเห็นกูก็เห็นเหมือนกัน
เห็นเหมือนกันครับมีดปักคอไปแล้วมีดปักคอไป
เหี้ยแม่ง
เพราะมัน
แล้ว
มีด
เซมันเซมันเซเอาดี
มีดปากเฮียอะไรไรสาระไอ้สัตว์
ก็พี่เห็นไหม เห็นไหมกลับก่อนกลับก่อน
มันตึมเลย
เออเออไอ้ฝั่งแม่งดาวฟื้นเลยว่ะ
มีดปากเฮียอะไรกูโดนเต็มหัวเลยเฮีย
เออ
ในจริงมาในหนึ่งกูดีว่าไอ้สัตว์
มีข้าวเหนียวมีแล้วลาบเอา
เย้ เดี๋ยวท็อป คนเดียวมีแล้วเหลือแต่ลาบไปเฮีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูพาไว้อะไรกูมาก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ก็โดนกูตบไปสองสามหัวไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูพาไว้อะไรกูมาก่อนไอ้สัตว์
มึงก็ตึงเกินน้อง เมื่อกี้มึงบอกกูตึงเกิน บอกขึ้นมาแหละมาน้อง
เดี๋ยวเปลี่ยนช็อปกูหรอ
เครื่องมันแรงจริง
เราล่าสามคนเลยเหรอเว้ย
มา
โลกรู้เลยเฮีย
ตอนสาม ปลอดภัย
เอาล่าสามคนดีกว่าเพื่อน
ลงข้างล่าง
โอ้ย
เอาไปแล้ว
หาซ่อมรถอยู่ ขึ้น
หลามจะตาย
ว้าว
เฮ้ยงงใช่ป่ะ
หาไม่รู้รถซิ่งเว้ย ไอ้ไว้ไปก่อนเลยไอ้พวกกระจับกระจอย
นี่มาแล้วกันนก
มามากันออกโว้ย แล้วก็เอาโทรมาเลยว่ะ
<laughs>
เอ้า
ไอ้อย่างน่ะฮะ
โดดลงรถเฉยเลย
เออ มาห้าเนี่ย
ไปเอารถไม่ไปแล้วเอาตัวนี้ไว้
ไปเร็วสามคนเนี่ยซ่อมไปด้วยกันเนี่ย
เฮ้ยเอาเว็บเอาเว็บปล่อยปล่อยปล่อยลงเออ
เออ
มันน่าจะขับไป
เออ
มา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  ไอ้น้องสอนเปล่า ยังที่ยังว่างนะ
เย็ด
ไปเปล่าเฮ้ยฮัลโหล
ให้เราสอนป่ะ
เออไอ้น้องสอนพี่เปล่าไปละ
เดี๋ยวเอ็มซ่อมรถก่อนเอ็ม
ไปมันไปละ
ไอ้น้องสอนเปล่า ไอ้น้องใจเย็นไปเอ็ม
ไอ้น้องใจเย็น
ไปเว้ย
เย่เย่โจโยรอ
สับโยกอ่ะ
สับยกสับยก
แกกันหนึ่งก็ยกแล้ว
เย็ดรถไม่แรงโอ้ย
ลุยลุยเลยเอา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 
โอ้ตัดเลยไอ้เนี่ย
เฮ้ยขับรถอย่างใหญ่วะนะ
ขับรถใหญ่ๆวะ
ขับรถใหญ่ๆ
เย็น
ขับรถยังไง
เออ
ขับรถอย่างขี่ขับรถอย่างใหญ่ฮะ
ใจเย็นเย็น
แก
นี่มันจะเลนพี่เนี่ยเลนพี่หลายปูนนะครับ
ขับรถยังไง
นี่เรียนเมืองไทยอะฮะ
โดน
เป็นนี้
ฮะ
บัม
ลาดนี้ไม่ได้
ฮะฮะ
ฮัลโหล
นะ
ฮะฮะ
โดนบัมครับผม
แล้วพี่แล้วพี่
ผมโดนบัม
ต้องมี
ขับ
ครับ
แล้วเนี่ย
รถอย่างเลนนี่ครับมันอยู่เลนปูนเลนพี่
เลนมันอยู่เลนปุ้นมาขับอยู่เลนเพ
ไอออนหุบปากไป
ฮะไอ้ไอ้มาขับอยู่เลนเพ
ก็ต้องมีหน่อยแล้ว
เสียหมดก๊อกฮะ
<laughs> ไปตีไหนไปตีไหน
ไปพี่ไป
จะไม่ตี
ไปโอ้
ไปจะ
น้ำตาล
หาเรื่อยๆ
ไปไหม จะไปหมดน้ำตาลละ
ตีน้ำตาล น้ำตาลขี้เปรี้ยวนั่นนะ
แม่น
เออ
มันมีนักมันมีนักเอามันมีสามคนกับปอนแล้วแบบมึง
เอ้ยได้หมดอ่ะ
เอา
เนี่ย
ไปละสามยก
ไป
ให้แซงมาหารถตั้งนานนี่ก็ดู ไปโจแซงมัน
มาละ
โจดันโล
นานมาอย่างเดียว
เอ้ยรถไปแรงถอยไปหน่อยน้องรถนี่มันแรงเลยลี
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
อยู่ได้ไง เอา คุณเอกคุณตามแล้ว
<laughs>
ปาดหน้าไอ้เหี้ย
เออเอา
ไอ้ไอ้โจปาดได้โจมาแล้ว
รถไปเองจะปาดหน้าไว้เหี้ย
เขี้ยว เขี้ยวลงมาเคลียร์แล้ว
โคตร
หาดิก็อาหายเพราะ
เฮ้ยผ่านโซนิกได้ไงวะเห็นว่าน่าร่วงกลางกาโซนิกเพื่อนกู
เออ โอ้ย
ไปจอดคุยกันก่อนนี้เออ
ปาโซนิกได้ไงวะ เออปาโซนิกได้ไงวะ
เออถามมาดิเฮีย
เออ ปาดได้เลยเออ
มึงขับช้ามึงขับเลนซ้ายมึงขับเลนขวาทำไมบอกมาดิ
เออรถช้าขับเลนขวาพ่อเหรออย่าแช่ขวาดิสัตว์
เฮ้ยขับซ้ายชิดซ้ายดี แบบ มีขวาได้ไงอ่ะ เห็นไหมปาดเพื่อนผมอ่ะ
แช่ขวาได้ไงรถมันไม่แรงอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว
โอ้ยโอ้ยเฮีย ขับรถจากกับมาแล้ว
เฮ้ยทำไงเนี่ยเพื่อนผมรถพังไปหมดแล้วอ่ะ
อีซื้อไปขับขี่มา
เอ็มรถอะ
อะไรนะ
รถหายไปไหน
รถค้าง
อ๋อมันไปปาดตรงไหนก็ อยู่ตรงนู้นน่ะ
เฮ้ยไปไงเนี่ย
ตามไป
ดูดิเออให้มันมาเลยเฮ้ยโอ้ยมาดิ
มาโชว์ปิมาโชว์ มาถึงแล้วมีอะไรอ่ะ
ไอ้ไปไหนวะ
โอ้ยต้องแข็งโอ้ยต้องแข็ง
โจห้ามโดน
เออเดี๋ยวไปหาเพื่อนกูเดี๋ยว มึงรู้เออ
อ่านี่มีแต่อุบัติเหตุว่ะ
<laughs>
โซนิกหายนะ
เดี๋ยว
มามาจนมาจนก็จนคนเดียวไอ้โจวันนี้โจหลัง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  ไอ้โจหลังโจหลังหลังหลังเฮียหลังเฮีย
โดนมาเสียงมาเลย
หลังเข้ามา
จะโจรถข้างจะโจ
รถรถข้างผมว่ะ
รถไปไหนวะน่ะ
เฮ้ยเอ้ย
เนี่ย เนี่ยรถข้างผมเนี่ย
โอ้โห โอ้ขึ้นไปยังไงวะน่ะ
ธรรมดาเป็นเป็นวิธีบริโจทย์ก็ไม่ได้ให้เอารถแป๊บนึงหาถึงแล้วละใกล้ถึงแล้วละ
มันทอบมาทอบมาทอบทอบมาเลย ชี้เอาเองใดน่ะ
หาขึ้นมาเนี่ย
ห้ามมีใบชุบคีนะ
ก็จะลงกันแล้วน่ะ
โจชุบได้โจโจชุบได้
โอ้ยลงยังไง
เออชุบได้ชุบได้
ได้อยู่ได้อยู่มันอยู่ไหนอ๋อ
อยู่ตรง
เนี่ย
อะไรวะ
โบดานฟ้านี่เลย
อยู่ตรงซ้ายเฮียซ้ายสุดอ่ะ
บันไดหนีไฟ
ไอ้เฮียหน้ามาตาเขาอ่ะ
นี่นี่มันเนาะ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
หนึ่งหกสองอ่ะ
นี่นะ
ใจเย็น
โอ้
โอ้ยควาย
เอาวะ
เหี้ย
เหี้ยเอ้ยแล้วทำไมมันเหมือนลงแบบสโลสโลวะ
มันเปลือกมันเปลือกยาชุบกันเนี่ยไอ้เฮีย
นอนนิ่งเลย
มา
นอนนิ่ง
ล่ารถ
ถึงละ
กันเลยดิ
มันขึ้นไปได้ใดนี่ก็หาแค่โง่ที ไปโจจานโจ
ไปไปไป
พาไป
ครับเอง
ไปไป
เข้าไป ไป
ครับเองจานโจ
ไปไป
พาไปพาไป
ไปไปเร็ว ไอ้เฮียแม่งฮาจัดเลยไอ้สัตว์อย่างเงี้ย
วางไงก็
ถ้าเส้นไปครับ
รถปัดกับโจรคนเดียวนี่
เดือดร้อนมาเพราะนั่น
บะยังบะยังสักยังอะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ย
มันยังนะ รถที่เป็นเฮียเนี่ยรถเนี่ย
ธงธง ธงทิ้งมันปัดหน่อ
เกาะดีๆว่ะ
ธงมันธงมันปัดหน่อ
ไปเว้ยไปเว้ย โอ้ยบอกเลย
ก็ก็มาใส่ได้แก่ห้าอย่างไอ้ควาย
เฮียจะเก
เฮ้ยสิก้าหน่อยวะ
จริงครับ
มา แปลก
<laughs>
ที่เข้ามา เด็กน้อย
มันเอาเคบอลอะไรยิงแล้วเฮ้ยเขาตึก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 
ซอยจุ เฮ้ยมันเคมอมันเคมอมันเคมอ
เขาตึกเขาตึกเขาตึกโอ้ยกูโดนยิง
มามาแหนบหมดแล้ว
กูก็โดน
ใส่ช็อปหรือเปล่า
เฮ้ยมาชุบหาเอ็มหาตาย
โอ้ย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 หาโดนยิงหาโดนยิงเพื่อน
หาโดนซ้ำตาย
สวัสดีจ้ากันหรอกสวัสดีจ้า
สตาร์กลับหาน่าจะบรอดละกับคนกับบาทเนี่ยจริงอะเฮ้ย
โอ้โหเหี้ยเอ้ย มอดมอด มอดไปแอบ เอ็มมาชุบหาอะไรพี่
โอ้ยโอ้ย
อะไรผมพามอะไร
มันมีมีดมันมีมีดมันมีแต่ไม้เพื่อน
เกมโม
เ
ไปใส่จ็อบอยู่กันเนี่ย
เออ
ยึดก่อน
เออต้องแตกทั้งตัวเลยไอ้ซัดไปละปอ
มามามาเอ็มมา
โอ้ยเฮียซัด
โอ้โห เรียบร้อยล้อมอดหายตัวใสเลยน่ะ
หากเกิดมาหาก็ตายเหรอเมาะ
ใส่ช็อปอยู่
ไอ้เฮีย
มอดหายใสยังมันมาลากพวกมันมา
ไหนไหนพวกมันอยู่ไหน
ตัวตัว ไปด้วย
กูเจอเพื่อนโรงเรียนเดียวกันเว้ยกูเจอพวกโรงเรียนเดียวกัน
ไหนอะ
อยู่หน้าโรงเรียนมันเลย
เออเบอร์จ้าสุดเลย อ๋อรถเขาไหม้วะเลย โอ้
ที่เขากับบาเล่เขากับบาเล่
เออมาบนเขานะมันอยู่บนเขานะ หลังหลังหลัง โอ้
เฮ้ย
ที่เขากับบาเล
ยมันคนเดียว
มันหายแดงมา
่
มา
เออมาตัวมา เฮ้ยมันบอกกับสีแดงอยู่ว่ะ
เขาบอกว่าสีแดงอยู่ผมว่าท่อพี่ไหนน้ำหันเหรอ
เนี่ยบนเขาเนี่ย
เข่าไหน
นั่นน่ะเออเออเนี่ยเนี่ยตรงไป
อ๋อเหรอ ขึ้นมาขึ้นมา
มาต้องต้องหาหล่ามันเอง
ได้สองคนนะ
เฮ้ยพวกเจ้า
ตัวฮาบายตัวฮาบา
หารถหนีก่อนมันมานัก
<laughs> ดึงมาไกลๆเว้ย
เปิดเขาลงเลยเอาเอา
มันมาแล้วมันมาแล้วพิม
สนใจเปล่า
หาเต็มเลยเฮีย
เออไหวไหวเต็มเลยไม้กู
ไอ้เหี้ยพาได้ยิงแบบพักเลยวะ
เฮ้ยปิดหน้าหลังเอาเลยว่ะ
เอ็มเอ็มหาโดนปิดแล้ว
หาโดนยิงเปื้อน กับคนกับบ้าไอ้เหี้ย
เราเราไปเล่นบนเนินด้วย
หาอยู่เนี่ยหาอยู่บนพี่เนี่ยเนี่ย
อืม
โอ้หาตายแหมะ ไอ้เหี้ยตายแหมะไอ้สัส
อืมโอ้ยโอ้โหเต็มหัวกันเลยสามตัวเลยว่ะ
เอา
ไอ้เหี้ย
<laughs>
หา
ไม่ไรมันนั่งจังวะไอ้เหี้ย
ไปลูกหาไปหาตายป่ะ
จุบตัวจุนกันแล้วกูเออ
เยอะจริง
หวด
หวด
โอ้โหสามคนเลยว่ะ
หวด หวด โอ้ยทำไมเบียร์ยังตายอยู่วะเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
เอา
<laughs>
ลวงหนึ่ง
เออเอาขึ้นว่ะ
ลวงสอง
มึงคนเดียวเหรอบนนู้นน่ะ
เออ มันมีสี่ตัว
นี่กูนอนข้างนี่ละ
เอ้าไอ้เหี้ยนี่มาไม้ผีบ้าอะไรเนี่ย
<laughs>
ไม้กูโดนไม้ผีบ้า
ไม่เบียงตายไอ้เหี้ยกูโดนอ่ะ
บากูสาว
กูตีอีกตัวหนึ่งกูโดนอีกตัวหนึ่งเหี้ยเอ้ย กระจอกมากนะครับไอ้เหี้ยเนี่ย
ไว้พายไอ้เว้ย